กล้องใต้ท้องรถเป็นยังไง เดี๋ยวอูพาไปดูครับ วันนี้อูอยู่ใน Mercedes-Benz GLC 350e AMG Dynamic นะครับ ก็เป็นรุ่นใหม่เนาะที่เพิ่งเปิดตัวมา หลายๆคนก็จะมองว่ามันมีกล้องใต้ท้องรถ แต่จริงๆแล้วครับ รถคันนี้มันใช้วิธีการ capture ภาพแล้วเอามาเรียงต่อกันทำให้สร้างภาพเสมือนขึ้นมาเหมือนกับว่าเรามีกล้องใต้ท้องรถ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่าการใช้งานกล้องตัวนี้ทำยังไงนะ เริ่มต้นนะครับ เราจะมากันที่โหมด Off Road ตรงนี้ก่อนนะ แล้วก็เลือกปุ่มที่ Home นี้นะครับ แล้วก็ไปที่ Off Road แล้วก็ตรงนี้จะมีสัญลักษณ์กล้องอยู่นะครับ ตัวกล้องก็จะเป็นการ capture ภาพจากกล้องหน้ารถนะครับ เนี่ยจะมีรูปล้อให้เราทั้งสองข้างนะครับ ตรงนี้พื้นของเราเนาะ ช่วงที่เราวิ่งเนี่ยจะไปเหยียบอะไรไหม โดยที่โหมดตัวนี้นะครับ ชื่อว่า Transparent Bonnet จะเป็นการจำลองภาพเสมือนจากกล้องหน้านะครับ แล้วก็มาสร้างภาพตรงนี้ เนาะ เนี่ย ตอนนี้ถ้าเกิดว่าเราเจอหินเจออะไรล้อเราก็สามารถเลี่ยงได้เพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุนะ โดยที่โหมดตัวนี้ครับจะใช้ได้ตอนที่ความเร็วไม่เกิน 8 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ตัวนี้ เนี่ยครับ เราก็สามารถเลี้ยวหลบหลุมหลบอะไรได้เลยเนี่ยครับ สร้างความปลอดภัยให้กับเราได้ ถ้าใครชอบคลิปดีๆอย่างนี้ก็กดไลค์กดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวจะมาแชร์เทคนิคกับการใช้งานตัวรถ ที่มาใหม่ๆ อัปเดตให้ทุกท่านสม่ำเสมอนะครับ เพราะว่าอะไรใหม่ๆ ตอนนี้โลกปัจจุบันก็มีเปลี่ยนมา อย่างตอนนี้ EQE ก็เพิ่งมาใหม่ เทคโนโลยีก็มาใหม่ เดี๋ยวถ้าได้รถมาอูจะมาแชร์ให้ฟังกันต่อนะครับ